มาเบิ่งต้ม ต้มปลาข่อสูตรน้องหมูครับ มือออกกันนะ ใส่หยังแหน่ตอนนี้
ใส่พริก
ทรงเครื่องมาต้มสูตรนี้
แม่น ใส่ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม หอมแดง
โอ้ครบเลยตัวนี้ ใส่บักแคนนำอยู่บ่
บ่
มาใส่บักแคนเนาะ
ข้างหม้อเลยบ่หมู
ครับ
เฮ็ดคือหมกหม้อนี่บ่
เฮ็ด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 คือหมกเฮ็ดนึ่งก็ได้
เครื่องสูบบ่ได้สตาร์ทโดนมาได้แล้วครับนี่
เฮ้ย เดือนนึงมั้ง
เดือนหนึงแล้วบ่โอ้ยบ่เป็นหยังเดือนหนึงมันเป็นปีโซกโซก
เปิดโชคเอาจะเปิดน้ำมันลง
โซกนี่บ่
น้ำมันก็เปิดแล้วบ่
เดี๋ยวมีน้ำมันบ่นี่
นี่
มันก็
โอ้ เทพอีหลีว่ะ
จะชอบปิดเห็นปิด
เพราะบ้านเจ้าของเครื่องแหม
บ่ว่าแล้ว
โอ้แน่นอนเลยว่ะ
เทศบาลก็บ่ติดบ่ได้เว้ย
ว่าอย่างเราเขาใส่ตัดหญ้าดูทำงานอยู่นั่นเทศบาลอืม
โชคเอาบ่ โชคเอา โชคบ่ติดดิ
โอ้ย่องบ่ได้ตัวนี้
โอ้คือ
โอ้ เร่งนะว่ายามมันติดน่ะ เร่งแฮงกว่าหัน อีก น้ำมันท่วมจักหน่อยนี่
หมดยก อ้าวพี่เลี้ยงจับน้องเข้าน้ำที่นี่
ไปเอาเรามาเป็กไหม เล่น
คือเบียดเร็ว
รูดเอามาเอาไม้ขวดไม้แล้ว ขวดไม้แล้ว
ว้าย
โอ้แลนเลย
ขายของออกกันนะ
เดี๋ยวเพิ่งเร่งหลายแบกเครื่องลงไปบ่ได้เนี่ย
กล่องมันอันนี้พ่นทุกคนดูน้ำทุกเปิดกล่องเลยดิ
เที่ยวกับเฮีย
แก้วอยู่หันหลาแก้วน้อยอยู่หันเห็นบ่
อีหยังอีหยังอีเท้าไปอีหยัง
คันเร่ง
คันเร่งอะไรคันเร่ง
เลี้ยงคือบ่เลี้ยงมันสิ
เออให้มันติดก่อน
จงไปอ้อมบ่
มันสิท่วม ค่ายอันมันติดเปิดกล่องเลย
นั่นดิมันบ่ได้ตาโดนนั่นเออ เออเร่งขึ้น
เดี๋ยวจะน้อยบ่
เดี๋ยวเร่งนิดนึง
เร่งคนจักหน่อยก่อน
เร่งหลายก็บ่ติด
บ่มันสิท่วม
ทางไหนมันเปิดปิดมัน
ทางในพุ่นละเปิดเข้าไป
เครื่องสูบน้ำเออ
ทางในพุ่นละ
น้ำมันบ่ลงอยู่นี่ไม่ดับ
คืออยู่
ครับ เปิดเบิ่งน้ำมันกันหน่อยมีน้ำมันอยู่อยู่นี่
ปิดน้ำมันบ่
ปิดเข้าไปใน เปิดนั่นน่ะเปิดเข้าไปในมันนี่ล่ะ
โอ้ขอบคุณครับ นั่นดิเร่งขึ้นมาดินี่
หมู
เรียบร้อย เออ
เฮ้ยมาดิ
ไปไปเอาไปใส่หูหนูที่นี่ ว่าอีหลีแล้วจบลงใส่ขวยหนูนี่ได้ ได้ออมได้เหรอมื้อนี่
แม่ไปทางอ่อนดิกูมันทางอ่อนมันอ่อน
พอแล้ว โอเคก่อนที่สูบปลามีเมนูน้องหมูแนะนำก่อนครับเขาเอิ้นอิหยังนี่
ต้มปลาทรงเครื่อง
ต้มปลาทรงเครื่องครับ สูตรคิดเองอยู่บ่นี่
คิดเองครับ
คิดเอง
อันนั้นไม่อันนั้นมาห้องสายไฟนี่
ใส่เหล้าอยู่บ่
บ่
<laughs> เอาออกก่อน เอา เป๊กก่อนนี่เอาให้น้องก่อนซื้อวางได้นี่สุดร้อนนี่
อย่าให้มันเถาะอย่าให้มันเถาะ
บ่บ่
บ่กินเนี่ย
บ่กินบ่ เดี๋ยวบ่บ่ตัวลิ้นเขาได้ฮะเขายกอยู่นี่อืม
เยอะๆไหม
เอาไงขึ้นเออ
ไปเลย
เอาไปเลยผู้เดียวเอาไปเลยเดี๋ยวคอยยังไฟอยู่
ยังตรงนี้ขันนั้นโมโม่
เดี๋ยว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 จะยกซอยเดี๋ยวยกซอยลงแป๊บนึง
เอาออกซะไป
น้ำเดือดเราเอาปลาลง
หามช่วยกัน
น้องเขา
มาให้หมู
ถาเก๊กรออยู่
มันว่า เอาเพื่อน หมู เฮ้ย
ครับ ในจังหวะการตั้งเครื่องกันแล้วที่นี่ แบบจกมาอยู่ครับ <laughs> น้ำมันสิไหลไปทางใด
อะไรขึ้นบ่
ไหลขึ้นแล้วนี่
ป้านคู่ขึ้นนี่ตัว ป้านลัดไว้นี่อะไรตัว บกจกอยู่ไสบกจกมา
มาแล้วมาแล้ว
เอานี่ หัวกะโหลก
ไหนครับโอ้คนสวยหัวกะโหลกมาให้ ปานคู่ก่อน นี่นะครับบรรยากาศหนอง เด็ด ปลาควายใหญ่จักโตเด้เนาะ
ปลาซิวหลายเลย
ซิ่วหลายอยู่แล้วเขามีวิ่งบ่ล่ะ
ยังบ่เอาวิ่งมาอยู่
บ่ โอ้ ครับ
เอ้ยบ่บ่เห็นตัวอีก
ต้อง ผู้ใดมาครัวเขียดนี่คือคักแน่เนี่ยป๊าด
มีป่าว่ากูคิดว่า
แต่บ่คิดบ่ฟังว่าเห็นตัว
ครับตั้งเครื่องกันพอดีมีแต่ข้าราชการครับนี่ช่วงที่เลิกงานกันสี่หาโมงแลงน้องหมูก็ทำงานอยู่อบต
เฮ้ยกบ เขียนหน่อย
เฮ็ดคู่แต่หมองนี่บ่
มันจะไปเอาจอมามานึงไป มาจอมาอีกนึง ถ่ายหน่อยเดียวไปแล้ว เออมาจอมานึงเป็นเท่าไหม
มันบ่มี มีอันเดียว
ฝากไปให้มึงบ่ได้ ฝากไปนี่ก็ได้
เล่นเนี่ย
แต่ว่าสิใส่เนี่ยก็บ่
<laughs> ตรวจนาฬิกาแล้ว เบิ่งครับเขาเจ้าขัวดินยาวเลย
มีปอบยัง
แล้วที่ไปเอาซ้ายไหม
สุดยอดครับนี่ฮ้อยเขาเจ้าขัวขุดปู
เสียดายเนาะไว้ขวดเสียใจ
แม่นฮ้อยเขาเจ้ามาขัวเขียดทราย
เสียใจกำลังกันก้นมันหิวเห็นมากดเสียใจป่ะ
เต็มเลยแล้วครับขวดไปเบิดเลยเขาเจ้าขัวเบิดเลยมันหลายคัก
กินมุนอุ้ยปุ้ยหมดเลย อุ้ยว่ากูถึงมากดว่ามันมากดจักเทื่อเลย
แต่ว่าบ่ทันคง
ย่างตายได้นั่งเงื่อนอีพ่อแหละ
แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อมเดะผมเห็นขัวออกยามใดขัวเล่นอยู่เมื่อกี้นี่
แม่นต่อบอกขวดเสียใจนั้นเขาเบ้ามันตัวยังไง
แม่นตัวใหญ่คักยามเวลาเราขัวเอา
ตอนนี้ครับลังป้าน
ปาดคู
ปากคอใหญ่ กับปลาดุก
โอ้สุดยอดมากเลยโอ้ เยี่ยมมากต้องอาศัยดินจากข้างข้าง
นี่เอาเครื่องตั้งเครื่องเพียว เอาสายยอดลง
ครับ
ยังจะเอาปั้นบ่อยน้ำไหลคือ
อุ้ยมาหลุมเลย
เดี๋ยวเอาจก
ก็ป่าว่านี่ห้วยปีไก่เขาจะไหลเป็นไดหมู
มันมาไหลหรอครับ
แต่ว่านั่นน่ะ
ปีนี้ตี
ตอนกลางคืนนี่หัวหมูเขาเอาบ่หมดป่าเพิ่นบืนขึ้นมาเทิงพี่
โอ้ยถ้าสูบ
เพราะมันขี้ตมมันหลาย
ถ้าสูบแล้วนี่มันก็จั่งใดก็เอาใหม่มื้อใหม่ก็ได้ครับหากินบ่เบิดมันก็อยู่นี่ล่ะ ได้แต่ตัวใหญ่มันซะก่อนล่ะ
ขวดเขาใส่ขวดเขาใส่
ก็กุ้งปลาซิวมันสิเอาได้บ่หั่นล่ะ
ปานลงไปต้านลงไปเออ
ทำมันบ่เห็นหู
นี่คือปานคันแทนาอั่นไปได้ลูกเขยใหม่ได้ไหมเออ
เดี๋ยวเอียงกว่า
<laughs>
เบิดแห้งเลย
เบิดแรงเลยบ่
เข่าแห้งแล้ว
เก็บ
กินหม้อกินให้อ้ายมาตั้งพี่ เอาสิยังหาบักจอกเขา
รอเบิ่งครับสิได้ปลาตัวใหญ่บ่ ได้แต่ปลาซิวก็เอาครับบ่ยาก
โอเค
พูดเหนียวเลย
<laughs>
พูดเหนียว
มันคือใกล้แค่นี้เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาตั้งเนี่ยตั้งตรงที่เจ้าหมู
ตัวที่ตั้งอยู่ปะ
พอใส่มันยาวอยู่ดอก
ได้คือเก่าล่ะครับจั่งใดก็ได้
หงาย
นั่นแหละนั่นโทรมาแล้วเสียงดังมาเลย
เอาลงมา
มึงก็บ่ถือลงมา
ขุดเลยเลยขุดออกไปเลย
เออ
ขุดออกไปเลย ขุดออกเลย
อืม
อ๋อหรือเปล่า
ไม่ขวดเออขุดออกไปรถ
ต้านไว้นี่ละเออ
เอาใช่
อ๋อเนี่ยนั่งหรอกิ๊กเอาไปกิ๊ก
เอาหนึ่ง
โอ้ยอยู่บักไก่ๆอยู่
เออเอาออกโลดครับเที่ยพลาดเที่ยคนเมา
เนี้ยไอ้ อย่างในรถเดี๋ยว
ที่ก็มาอยู่ในในหัวกะโหลกกันจ้ะ
เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวมา
ปาดคู่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันเตรียมเครื่องมาที่นี่ เตรียมเครื่องเขาสิมีผักหอมบัวผักแพรวอืมพริก <laughs> ตั้งเครื่องครับนี่ตั้งเครื่องบ่แม่น
โมเมนกาเตรียมเครื่อง
โอเคครับ เราอาจสิได้ตะพาบน้ำตัวใหญ่ๆผัดเผ็ดมื้อนี้
เอ้ยมื้อนั้นผมมาเพื่อจะภาพน้ำได้สองโตพุ่น
ออกไรไป
บ่
อืม
โอ้ยพู้นแหล้วครับ
ขุดออกไป
พอให้พาเพชรแซ่บขึ้นอย่างนี้
อะไร
เออ
อีหยังนะแม่นะ
เต้าหั่นแหละห้องภาพน้ำ
<laughs> โอเคครับ
เต้า เต้า
สูบปลาตอนกลางคืนครับมื้อนี้โอ้ต้องขอบคุณเด้อนี่ เอาเพลงลาวโซ่ครับจังหวัดเนี้ย นั่น
อ่า
แหละ <laughs> <laughs>
พอละพอละพอละไปหรอก
เนี่ยเออ โอ้ แน่นอนครับ
แต่ว่าจะไปไทยตอนลงเป็นป่าได้ดิ
ถ่ายตัวเนาะ
อันนี้เอาไปเก็บก่อนไป
นี่ครับตั้งแล้วตั้ง เอาเล่นเราครับเพื่อน
เด็ดยังไงล่ะ
เออใส่หน้าหมอแล้วยังรอ
ได้ได้
มันเป๊กกันทุกวันครับเดี๋ยวนี้ ครับ เป่าเครื่องอยู่นี่เบิ่งปริมาณน้ำไม่ว่ากันนะเพื่อน
ไงบอกเขาเดี๋ยวนี้เลยเขาเดี๋ยวนี้บอกอ่ะ
ไอ้นี่
นั่นเห็นไหมเขาเดี๋ยวนี้
นี่บอกกันเก่ามัน
แมน
นี่ครับได้คืบนึงแล้วครับ โอ้ ถ้ามันเลิกกว่าไหนมาที่นี่
ยังเราเสียนะ
โอ้ย โดนเติบ
น้ำมันเต็มถังอยู่ลุง
เออ
น้ำมันไหลป่ะ
ครับเจ้าหน้าที่มัน
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยใช่ไหม
เท่าใดละน้ำมันมาที่นี่
เครื่องทางนี้
หลาย
เครื่องถัง
เครื่องเพิ่นว่าเครื่องถัง
ใส่หรอกมั้ง
เราเห็น
ยังเลยครับ
เสกเราโซ่ก่อนนะ เสกน้ำมันนะครับ อยู่ใช้กระถาด้วยก็น้ำมัน โอ้ยบกบกตอนนี้ แม่นบอก ผ่านอยู่ผ่านอยู่หลายอยู่ โอ้เราใส่อัน อียี่สิบว่ามัน โอ้เบิ่งพี่นายทั่วเราแบบไล่มาใหม่ครับเขาพากันสักใส่แขนเราสักใส่ขาเลย เงี้ยวได้ส่งบ้อม
บอลุกปั๊บลุกปั๊บ
โอ้
กดนั่น
<laughs> สะบัดได้ไหมยามนั่นสะบัดแน่
พี่
บอลุกปั๊บกดนะปุ๊บมันเด่นใส่
บ่
เอานี่ได้พวกเนี้ยแม่
บ่ โอ้ย เออ
หน่อยโพดพี่ยา
หน่อยโพด
เอาละ
เอาหลายหลายสิบ่ได้งุ้มป่าเลยเออ
มันจะไม่ได้ม้วนน้ำกันได้เลย
ครับครับครับ
แล้วเขาพาเต้นตัวไปนอนเด่น
เอาแล้วนะ
เฮ้ย
เออ
โอ้เจ็บมาได้แล้ว ไม่นอาทิตย์นึงแหละแค่นี้คือ
อ่า นี่นะครับ พานป่าแห่งเงินบ้านนาท่าน โอ้ยมาครับมา
เขาพี่ซื้อยังก่อนลืมซื้อเพิ่นล่ะ สิกินมันเล่าดู
เมื่อ เมื่อไหร่
ไอ้เพิ่น
ไอ้ จำจำซื้อกันไม่ได้มาอยู่นี่
บ่เจ้าไหม ว่า
โอ้ยลูกลูกเตะว่าเพิ่นว่านี่
เมา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นน้ำกันอยู่โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว คอ้ยคอยจำได้อยู่
น่าเกลียดจิหลีว่ะ
ว่าซื้อเจ้าไหมไอ้
อีหยัง ซื้อเขาบ่
เนี่ย
นีโอนีโอ
ว่าเสียแล้วนี่อยู่
<laughs> เอาซื้อนีโอห่วย ครับเป็กจังหน่อยครับ
โอ้จำบ่ได้อีกเนี่ยพี่อ่ะ
สูบป่า
โนโนโน
โอ้โน
เออ แล้วมือมา
ไอ้ <laughs> จำได้แล้ว
โอ้ยมือสกปรกเลยมา ก็หยอดมันเจอครับสุดยอดมาก
ลงยังไง
โอเค เดี๋ยวน้ำนี่มาสูบมันไปใส่นี่
แล้วไหล
ไหลทั้งใต้
ไหลหอทะเลอยู่บ่นี่
การไปลงห้วยไหมครับห้วย
<laughs>
ห้วย
เอาเขาบ่สูบเอาเขาบ่สูบไปใส่น้ำพักน้ำหญ้า
เกาเลีย
ว่าทั้งทั้งคุณ ก็กัน กันเจ้าเห็น
อ่า
ผู้คนก็มีรัด
เออ แมนหมองหวยพูดบ่
มองห้วยขาด เมียนครับ
ซื้อวางได้ซื้อวางได้นี่
อ่ะผมซื้อ อ่า
ป๊อบบ่
ลืมซื้อวัด
ลืมซื้อ
ป๊อปครับซื้อป๊อป
มีลูกกี่คนแล้ว
อันคนเดียวครับ
คนเดียวโอ้แฮ่ๆพร้อม
ไปไปให้นี่ไป เอาไป
ใบหนีไหน
เออ
มันบกข้าวเดียวได้นี่ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเบิ่งผลงานอยู่
อ๋อมันมุนเนี่ย
มุนกับยา
บอก
นี่ครับจะได้ปลาซิว โอ้เดี๋ยวเสิร์ฟเราให้ก่อนครับอ่า
อ่ะ ไป
<laughs> จับไป
น้ำใส่เลย
ว่าบ้านสะดวกสะดวกไม่ยังไง
โอ้ย หาหอยกินน้ำอะไรเด้
นี่ครับบกแล้วโอ้ยบอนแล้วหมอนหมอนบอนแล้ว
เนี่ย
โอ้มันเขียดหน่อย
ย่ามนี่ย่ามใส่เกียร์
แม่นี่หลี
นี่น้องอ่านเลย ลงไปลงลงไป เดี๋ยวเราจะเบรกก่อนเอาให้ลุงแกเบรกเลย แกหนาวนะแกหนาว โอ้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  มาแล้วหลายคนเออเอาปลาให้เราเนี่ย ผมเป็นยังซ้ำนี่ลุงยังหลายขวดดิเรา
อืม จ้ะ ลงไปแล้วครับ
บรรยากาศโอเคแต่ว่าป่าเขาได้แล้ว
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้หัวกะโหลกอั้นครับเดี๋ยวนี้ หัวกะโหลกอั้นเขาเอิ้น
เอาแหงได้ป่ะโอ้ แหงกิบได้มั้ย
เอาแห้งอยู่พวก มันเลิกช่วงไหน
มันบ่อนอยู่งานเดี๋ยวเห็นอยู่มันบ่อนอยู่
มันมีมันมีสุปีไป
อ่า
ไม่ไปสูงเลย
ผมลง
<laughs>
สูบปลาสูบปลาไปดิ
บอลสูบแล้วมานั่งเฝ้าครับอยู่นี่
เป่าครับนั่งเป่า ลงมาได้ครับลงก็ลงมาได้อะดิ
<laughs> ครับตรงนี้น้ำขาดเกียงต้องไฮลงไป เดี๋ยวดิ้นครับสุดยอดมาก จังบ่ออกว่าที่นี่น้ำบ่ขึ้นมาที่นี่ เพราะหมายหัวกะโหลกมันจมขี้ตมโพด
หลุม
โอ้ได้การแล้วที่นี่ เก็บปลากันแล้วครับโอ้ยหอย ปลาพันเห็นเพราะตัวครับอยู่นี่ บ่ ไอ้เฮิร์นสูบบวกครับ วันสูบน้องสาแล้วสูบป่าอยู่แล้วสูบบวก ตอนเลิกเลิกอยู่ โอ้เฮียปอบคำแอวแล้วอ่า โอ้ยแข็ง แข็งแท้มาที่นี่ เรียบร้อยครับโอ้แม่เราลงไป เอาละ
เอา
ไปเลยลบงานมาที่นี่
น้ำมันหมดพอดี
บอกครับปิดแล้ว
บอก
จังได้อยู่นี่
<laughs>
เขาปิดแท่งเลย
มันไหลขึ้นไหลของเก่าเนาะบนยายแหง
ใส่แม่แน่
เออ
เบิ่งนั่งอยู่นั่นล่ะ
อืมโอ้ยปลาซิวสูคุณนะ
ถือให้ว่าประเทศนี้
แต่เงาเงาปลาซิว
ผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมไปอยู่อันนี้วิดีโอเลยนะ
คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
แม่เอา
แป๊บนึง
ผ้าออก
บ่เห็นว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมุมนึงมุมนึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาคู่ลงมาก่อน
ในการอยู่
ว่าสวยอีกมุมนึง
โอเคแล้วโอ้ปลารดบ่น่ะ
บัก อันบักป๊อบบักป๊อบ
ปลารดบ่น่ะ
บักป๊อบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บักห้ามันก็บอกลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย
นี่บ่ครับสิไปจับปลาหรือบ่ที่นี่
ครับ
ไม่กันนะ
บ่ตับบักโค
อ่ะเฮ้ย
มันลงห้อยเจ้าบ่ต้องลงไปหรอกเจ้าลงมายำมือสิมันลงห้อย
ไอ้หมวย
อืมใส่อยู่ใส่ก็อยู่ข้างตีนบ่
เมียน
เอออยู่ใส่ปลาคอตัวนั้น
ข้างเตียนหมูอีหลีเอ้าบ่เสีย
เบิ่งกันนะหมูเขาว่าอยู่ข้างตีน
ปลาเสื่อมน้อยหลายๆเนาะ ปลาเสื่อมน้อยนะพวกนี้ตัวใหญ่
โอ้จับได้แปด
นี่ครับเบิ่งของแท้เขาเจ้าครับอืม
เข้าตัว
หมูแพนด้าเฮา
เอาเอาสวิงบ่
เฮ็ดกับข้าวเก่งหากินก็เก่งครับ
ปลาดุก โอ้ยพระเจ้าเอ้ย
หาเมียแฮ่งเก่ง
บ่บ่เก่งปานใดวะ
บ่หาเมียบ่เก่งบ่
บักมือ
ไปพี่ บ่เป็นปลาดุกดอกน้ำตัว
แต่บ่ซิวกับกุ้งหลายครับถ้าเบิ่งตอนขึ้นมาแล้วถ่ายเบิ่งครับเพราะดีมันบ่มีน้ำล้าง้
โอ ยปลาเสียมบ่พี่
ถ้าผมมา อยู่บ้านไกลแต่เราลงไปนี่เราบ่มีน้ำล้างนี่มันมันสิสกปรกรถ
อัน ตอนนี้ครับ อันเฮียหมูกำลังปลาเสียมเมียใคร
ปลาเสียมมีพร้อมบ่อยู่นี่
โอ้
ปลาปลาเสื่อมปลา
นี่
หมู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 
เสื่อมปลาเสียมนี่
เออบ้านเราปลาเสียมล่ะอย่าไปเว้า
โอ้ยปูน่ะคือหลายใช่ปะ
ศัพท์ถุงหลายอยู่นี่ลิ้นมานะ
ปลาด
ไส
กระปูตัวนั้น
ผู้ใดเอาถุงอันนี้มาไว้นี่
เอามาตั้นไฟ
ไว้เมนูเด็ดมื้อนี้
เต้น
อืม
หัวคมเจาะ
เบิ่งเด้อปักมือเจ็บ
ไม่หยุดเลย
ผู้ใดสิให้เต้นนำอยู่นี่
หนึ่งได้บัดนี้
ของคม อยู่เส
<laughs>
บ่เต้นก็ได้
อะโอ้
อย่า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 เต้นลูกอย่าเต้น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 ดูเชื่อ
สิดีขี้ สิดีขี้ตมใส่ผู้บ่าวเด้อครับระวังเด้อนั่นแฮ่งระวังขี้ตมอยู่นั่น
ย่างหมูเปื่อนนั่นสิไปถามหมออยู่
อืม อืมนั่นอาบน้ำใหม่ก็ได้เออ
นั่งเอาอยู่หัน
<laughs> โอ้ขี้ตมดึกกันแล้วที่นี่ตายว่าที่นี่เอ้า หาปลาหาปลาต่อเออ โอ้แน่ปลารดปลาเข็งกันนี่เออ
โอ้ยปรับโอ้ย
เออกัดอ้า
เอ้ย ซื้อหยังมาฝากกูเนา
เออ
กัดมือ
ะ เอาเสียบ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 ตา
เอ้ยลูกพร้อม
เสียบตา พอละพอละพอละเอาขึ้นมา
บ่ปอบ
<laughs> หมอเราหาปลาอยู่อยู่นี่หาปลาก่อน
เครียดเลยพี่เด็ก
ไปเหรอ
เออ
ไป
พอละพอละ
<laughs>
เดี๋ยวสิไปลอง
เก็บสายลงเก็บสาย
สิไปลองเพลง
หมอเออแม่น
มันเด่นเนี่ยใช่ไหม
เอาขึ้นมาขึ้นมาพอละ
อืม เอาก่อนเอาปลาคอเขาก่อนเว้ยปลาคอตัวก่อน เออ
บอเอาไว้มันน้ำออกบอ
ตัวนึงบ่
เอา
ไว้มันน้ำขังอีกไง
ไหนมาสมผลงานครับที่นี่
ต้มกินเมื่อนี้เขากับอิ่มตัวนี้โอ้เขาก็อิ่มตัวนี้
จับเอาไว้มัน
บ่จับอะไรหรอก
ผลงัดตัว
อันปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวให้
ปั๊บเอาที่ต้มต้อยหนักไงเนี่ย
เออ เรียบร้อยว่าที่นี่
ขนมมาแห้ง
แม่เฒ่าเว่าหยอกแล้วนายออนทัวร์นี่ผลงานครับ
ดีจะเห็นเฮียดิ
โอ้ยนี่ครับ
เฮียอ่อนแท้นี่
หลายเนาะ
ได้หลายได้หลายปลาดุกพร้อม
เอาบ่
ปลาพร้อมอีกกระปูพร้อม
ไทยไทยวิดีโอเนี่ยมืออ่อนกินแตงมือแข็งกินขี้มือบดีจกขี้ลมไปปะเนี่ย
อืม
พ่อกับนายเอาถ้วยไหมครับพ่อกับนายเอาถ้วยไหม
นั่น
เฮ็ดอ่าเฮ็ดเอากินครับบัดนี้
โอเคครับหาป่า
ไปไปพี่เอาคู่มาแล้วหมูจะไปล่าง
ไปไปก่อน
โอ้เฮียเราไปเลยเด้
อันทั้ง
บ้านเลิกวะครับอยู่นี่
ทั้งก้นดิทั้งก้นเฮีย
อืม
เอาบอบงูงูเพื่อนเพื่อนงูเพื่อน
โอ้เราแข็งเราต้องอย่างนี้อืม
ตัวที่หนึ่ง
โอ้ว่าให้ขึ้นง่าไหมเบิ่งเลย
กูอยากเห็นทาว่าหันนะ
เอาก็นึกว่าตัวเนาะ
เอาเว้ย
เล่น
ไปไหม
เลย
ไปไปทางมัน
มาขึ้นมาครับที่นี่เลิกแล้วเนี่ยขวดเราเขาเกี่ยงเลยประเทศนี้เปลี่ยนเบิดทั้งไฟทั้งซองเออมีไฟทุกคนอยู่ไป
เชีย
ไปเด้อประเทศนี้ผลงานสองถัง
น้อยปลายเซียนยังอัน
น้องนิดหน่อยครับนี่สูบบวกเดียวด้วยนี่
ไปตัวพี่ตุ่ม
สุดยอดมากเลยครับ
ไปเอาน้ำมา
พูดง่ายพูดบนเนาะไฟขาเนาะนี่
ลงบนบนต้นข้อบอกให้มันลงบนต้นข้อ
อ๋อตัวใหญ่สุดตรงนี้
ไปเอาไปเอา
ปลาดุก
ไป
ครับ
ไปเอามาล่าง
นี่ครบเบิดปูแห้งหลายครับมึงเอา
ปูหินเนาะเห็ดก้อยแซ่บอืมโอ้นี่เนี่ย
โชว์นะครับโชว์นะเอาไม่รู้ปูก็ได้
มาสู่คู่ติ
ลงไปล้างตัวกันเลยลุง
เอาไปล่างละเอาน้ำขึ้นมา
มึงอย่าเอา
หลายจะปลาคอเนาะปลาคอไหลผักนะ
คอรุ่นพอดีโอ้ขีดตมเต็มหนาเลยวันนี้ ต้องไปล้างหนาไหวกันเดิมนี่
ต้องยัง
โอ้ยยังคือเปื้อนเก็บบัตร
นี่ครับสรุปผลงานครับต้องขอบคุณ
โอ้หลาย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 
นายลิ้นครับกับพ่อพ่อเซียนครับวันนี้เจ้าของพื้นที่
ปูไหลอ้าว
อันนี้จักไพ่ลูกนี่นี่
สู้กันกินนวด
ลูกเคยลูกเคยลูก
เอากันโอ้
นี่ครับผลงานในวันนี้ครับสู่ป่าน้อง
โอ้ป่าไหล
ปลาน้อยน้อยอย่างนี้นี่
แล้วตัวนี้คอได้ป่ะครับนี่ เหลืออยู่ไม่ฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ด
เอาเอา
เดี๋ยวบอสเฮ็ดเผา
อ่า
ไว้ต้มต้ม
เดี๋ยวเอาปูปูก่อนใช้ปลาซิวที่ว่าได้หลายครับเป็นไหนมีปลาซิวอยู่บ่โอ้
ตัวใหญ่ไป
เดี๋ยวนี่แหละกุ้งปลาซิวแล้วเอาโลดเฮาบ่ไปปัดเอาหมดก่อนสิว่าเนี่ย
ต้องเรียก ปลาน้อยมื้อนี้ปลาน้อยมื้อนี้คือสิบ่ไหวแล้วครับมื้อนี้ต้องเอากินมันคำคันเรียกปลาซิวก้อยมันสิโดนหมด
กินไปไงก่อนกินไปไง
เดี๋ยวเวลาปูน่ะแกปูน่ะก้อยแซ่บ
แต่ต้มตัวปู ครับ แมนแมนอยากได้เมนูก้อยปูอยู่
มันปะยัง ปูมันมันเด้อ
เดี๋ยวนี้มันบ่เปื่อยหรอหมู
พี่แม่เบิ่งอันพี่แม่
ปูมัน
มาได้ครับ
พี่ครับอันซุปต้มแล้วครับ
ครับ
เปื่อยแล้วอ่า
เออซุปต้มแล้วใส่ใส่ที่ได้ไงก็เอา
แมนแมน อ่าแมน
ครับอัน
ต้มแล้วครับ
แมนแมน
นี้เมนูต้องขอบคุณน้องหมูครับ
แมนแมนขอบคุณน้องหมูอี
โอ้ยปลาตลาดมันไปรักปลาตลาดมาต้มให้แบบนี้
อ่า บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพอแต่
เมื่อแล้วผู้ใดโลกกับผู้นั้นน่ะเก่งลุยไว้สุดตมลมสิ
ครับต้มปลาทรงเครื่องสูตรน้องหมูอันนี้ครับ
เออ
ตอนเปื่อยหมู
ต้มไว้ตั้งแต่ไปหาสูบป่าครับทั้งสูบทั้งหามา
ปรุงนี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตัวแดงเขาสีต้มสิ
เก็บเลยครับเก็บเลย
เลือกเอาไหมตัวจะต้มเลือกเอาหักข้อรถ
ผมอยากต้มใส่หมดแดงแซ่บๆ
เดี๋ยวเรา
เออ
เอา
เดี๋ยวหมด
นี่เอา
ตัวไหนมันต้มแซ่บ
แดงใคร
เอาเอาจักสองตัวแม่
มีครับมีหมดแดงแล้ว
เออกูก็เอาไว้ค้ากูเอาเอาไว้ค้ากระมังเอาตัวใหญ่
นี่นี่แม่
พอตัวนี้ขังกู
บ่เอาเพิ่นนั่น
เออเออแม่
เอาไว้นี่แหละมันจะเต้น
แม่แม่ นี่เต้นด้วย
แม่เราสิเดียวดอกจงไว้โลดครับจังเฮ็ดกินเอา
เออเฮ็ดอันนี้ก่อน
เพราะเขามีต้มอันทรงเครื่องแล้วสไตล์หมกหม้อของหมูนะสไตล์
เออตายมุกหมอ
อันนี้สิสิปิ้ง
หนึ่ง
กินน้ำก่อน
สิย่างสิเผ็ดรส
อันนี้เขาเหนียวๆร้อนๆจ้ำนี่สุดยอดแล้วครับนี่
ว้ายหนึ่งเขาไม่ไหม้สลับอันนี้ห้อยน้องเบิ่งตัวเขาห่อนอยู่บัดนี้
ครับ
ไม่หลายปีนี้เนาะ
เยอะมากแล้ว
เอ้ยพุทธแหกเอ้ยร้านไม่กินข้าวเด้อ
เราขอห้อนใช้ยาสินเหียนเดเซียน
เนาะได้ยังสิเหียนได้ลูกหลานไม่กินข้าว
โอ้ยน้ำทิ้งเนี่ย
ครับ
ทงน้าน้ำเด้อ
ง่ายๆเด้อคอ
ครับผม
บัดที่ว่าพวกนี้ก็แตกแซ่ๆใส่ว่าอีกแบบ
<laughs> นี่นะครับวิสูตรการกินเราเขาต้องลิ้นให้เจ้าอัน
เอ อเจ้าที่เพิ่นนำพร้อมเออว่าแม่กินแต่เฮาผู้เดียวมันจังบ่เห็นแก่ตัว
เจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อครับเด้อ ครับผม ครับ
ปันกันกินเขาก็นักปันกันเอิ้นใส่
โอ้ลืมนี่ต้องขอบคุณอัน
อืม
เฮียปอบ
อุ้ยบ่
เสกเล้าโซ่
ที่ลุยวะ
ยากครับบ่ยาก
ก่อนครับ
โอ้
อ่า
ที่ลุยเก็บป่าดิโอ้
ครับสุดยอดมากเลยถ้าขาดไอ้เล่ามือนี่บ่ได้กินเลยครับมือนี่
เหรอ บ่ได้กินหอย
โอ้ยเอาอย่ายองครับเดี๋ยวสิเหลือง
แมน หมอ
แต่นี่แหละหอยบ่บ่ได้ย่านเพิ่นนี่
นี่เอาเส้นนี่เหรอไว้เวลาเอาจับค่อยง่าย
เอา
มันจะเต้นออก
แม่คือบ่ไว้นี่มันก็เลือกเอาโลดซั่น
นี่ครับเมนูเด็ด
เลิกกับตัวใหญ่รถใช่ไหม
มันก็เต้นตัวเนาะ
มันสิไปเต้น
อุอุ
เออเอาไปหันหลัง
เอาไว้หั่นแม่
ป่าทรงเครื่องครับปลาควายใหญ่
นี่บ่
มันก็สิบ่ตายนะแม่แม่แม่สิเอาขังไว้ใส่อีกบัดนี้เอาไว้มาตายอีกคือเก่า
ปาด เส้น หาวกะละมังหาวอย่างมาครอบสัน
เออนั่นล่ะแม่นเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวยังมันจังเลือก
เอาไปหันละบ่เต้นดอกไอ้
ครับ
กินเอาเออ
หาวเนี่ยมาครอบเอาสัน
ครับ
เออใช่ใช่
ไอ้หนู
เอาน้ำใส่หน่อย
อ่า
ปลาคอใหญ่ต้องเหี้ยหมู
สองคนนี่แหละครับแมนขาดน้องหมูกับบ่ได้คนที่หาเก่งกะ
อ่า ไม่บ่ได้ เก็บปากเขาใหญ่
เนี่ยไปทุบกันไหมล่ะเออ
อย่าอย่าไปแทบกันเด้อ
เป็นเพื่อน
อืม
อย่าแทบกันนี่ครับ
โอ้อย่าหันมาคักหลาย
อืม
เกี่ยมึงไหม
เออนี่เป็นไง
เออเอาแล้ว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 เดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณมากวันนี้สุดยอดทั้งสอง
เอาดิเก็บมาดิเก็บอะไรให้กิน
นะเออแม่ปิดไปกัน
เอาคิดเมนูว่าประเทศนี้เฮ็ดเมนูเด็ดเด็ดเดี๋ยวแม่เราจะเฮ็ดก้อยปูครับ
อ่าก้อยปูหิน
ก้อยปูกันก้อยปูกัน
ครับเพราะว่าปูเขาได้หลายมื้อนี้อยากส้มเมนูนี่ล่ะมันแปลกดี ครับ
เดี๋ยวร่างอูปูก่อน
ครับเอาปูมาล้างร้อนที่แรก
เออล้างสะอาดซะก่อน
เอาเรามาเสิร์ฟให้แม่แล้วนะมัน
กูเสียสิกินเสียไม่สุกินอยู่ดอก
ครับขั้นตอนที่หนึ่งเรียกปูก่อนเอาปูที่มันๆนะครับ
ตัวใหญ่บ่ถ้าปูนี่
ครับ
เอาตัวตัวน้อย
ตัวใหญ่
เขาตำให้มันมุนเลยป่ะครับ
บ่ไว้ต่ำ
เอาก้อยเป็นโตเลยป่ะ
เออ
เขาแกะกาบแกะอย่างพร้อม
โอ้โห
โอ้ย
แกะกาบแกะอย่าง
แกแกเนี่ย
สุดยอด
อืม